สำหรับนักเรียนค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ที่น้องๆเห็นตอนนี้นะคะ จะเป็น นักศึกษากายภาพบำบัดจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
อ๋อ
โดย
ค่ะ
มีอาจารย์ผู้ควบคุมมานะคะ กลุ่มหนึ่งนักศึกษาจะมา 6-7 คน
ค่ะ
จะเป็นช่วงที่นักศึกษาฝึกงานค่ะ เป็นของปี 3 กับปี 4 ของนักศึกษากายภาพบำบัดนะคะ
อื ม ค่ะ
ช่วงที่เป็นช่วงฝึกงานที่เกี่ยวข้องกับเด็กพิการนะคะที่
อืม
เมื่อจบออกไปแล้วนักกายภาพบำบัดต้องไปรักษาเด็กพิการ
ค่ะ
อาจารย์ก็จะนำนักศึกษามาฝึกประสบการณ์ที่นี่ให้ได้รับประสบการณ์ในการ รักษาเด็กที่ต่อไปพอเราจบไปทำงานในโรงพยาบาลชุมชน หรือว่าโรงพยาบาลใหญ่ๆ เมื่อมีคนไข้เด็กมาเนี่ยเราจะจัดการยังไงกับคนไข้เด็กค่ะ ตรงนี้ก็โรงเรียนเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เป็นที่ให้
ค่ะ
วิทยาทานให้ความรู้กับ
ค่ะ
คุณหมอเหล่านี้ค่ะอันนี้เป็นเครื่องออกกำลังกายขาค่ะอันนี้ฝึก ตรงนั้นน้องกำลังฝึกอยู่ค่ะ
เชอรี่ลอง
ยังไงอ่ะ
นี่ฝึกความแข็งแรงของขา
นี่ทำเหมือนน้อง
ค่ะ
ลองขึ้นดู
ชึบ
ฝึกความแข็งแรงของขาค่ะใน
แล้ว
เด็กที่
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
การก้าวยังไม่ค่อยดี เราก็จะเอาขึ้นมาฝึกตรงนี้นะคะ
เป็นยังไงบ้างซาร่า
<laughs> ขาต้องเล็กแน่ๆเลย
มันต้องจับตรงนี้แล้วเปล่า
ใช่ค่ะตรงนี้โยกได้
จับตรงนี้เหรอ
อันนี้ฝึกแขนด้วย
อ๋อ
จอย ลองขึ้น
แฮมเอาไหมขาจะได้เล็ก
อย่าเถอะอย่าเลย
ค่ะ
พอแฮมขึ้นไปเครื่องพัง
อย่า <laughs> กะแล้ว
โหดร้ายอ่ะ
ก็หลักๆให้อยากให้ขาของเด็กแข็งแรงตรงนี้นะคะ แล้วก็ลู่วิ่งตรงนี้เหมือนกันค่ะอันนี้ก็ออกกำลังกายขาเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องช่วยฝึกเดินนะคะ
อ๋อ
อันนี้ฝึกเดิน เด็กเข้าไปข้างใน
อืม
ในลักษณะนี้นะคะ ก็ใช้
อืม
อืม
ประคองเด็กไม่ให้ล้มเวลาเดิน
อ๋อค่ะ
ค่ะ เดินอิสระก็อาจจะล้ม
โอ้น่ารักอ่ะ
อันไหน
แฮมลองยกนี่ดูสิ
เฮ้อ
แขน
เอาตัวไหนอีก
จะได้มีกล้าม
ชอบเล่น
ไหนคะ
คะ
เรียนที่
มอขอ อ่ะ ต้องเข้ากล้องด้วยเหรอรู้จักกับอาจารย์กัน
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะอาจารย์เป็นอาจารย์ที่พานักศึกษากายภาพบำบัดนะคะมาฝึกประสบการณ์ที่นี่ค่ะ เป็นอาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับเด็ก เด็กโดยตรง นะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กของภาควิชากายภาพบำบัดค่ะ
ค่ะ
อืม
อาจารย์จะสอนมานานมากแล้ว
<laughs>
พวกหนูมาจากรายการ
ค่ะ
Mission of Star ค่ะอาจารย์ของ kkuchannel ค่ะนี้น้องเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวกับอาจารย์ก่อนดีกว่า
ค่ะ ค่ะชื่อเชอรี่นะคะอยู่คณะสถาปัตย์ค่ะ
อ๋อชื่อแฮมนะครับคณะสถาปัตย์ครับ
จะมีโอกาสได้สอนไหมคะ พอดีจะ
มันอยู่ห่างกันอยู่
อาจจะมีสุนทรียสนทนาถ้าแบบเข้าร่วมกิจกรรม
อาจารย์สอนอะไร
อ๋
ค่ะ
ของ
อ
คุณธรรมจริยธรรมของมหาลัย
เคย เคยมีครั้งหนึ่งเคยมีอบรม
เคยมีหรือเปล่าใช่ไหม
ต้นเทอม
อืมค่ะ
ครับ
โอแฮม
อ่ะอาจารย์
ที่เป็นห้องอาจารย์มณีรัตน์มีอาจารย์มีอะไรต่างๆใช่
ใช่ห้องเล็กๆที่เราล้อมวงกัน เอาอาจารย์อยู่
เอ๊ะเราได้เรียนไหม จำไม่ได้
ได้ไปครั้งหนึ่งที่ห้องสมุด
อ๋อ
ได้มอบตัวหรือเปล่า
อ๋อ <laughs>
พอดีช่วงนี้อาจารย์สอนวิชาเกี่ยวกับทักษะชีวิตของคณะวิศวะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
หลายๆคณะค่ะหลายคณะ
แล้วก็เป็นอนุกรรมการคุณธรรมจริยธรรมที่เรา
อืม
ค่ะ
ทำที่สำนักนวัตกรรม
ครับ
ค่ะ
ก็ในส่วนที่เป็นคนไข้เกี่ยวกับเด็กพิการที่ต้องได้รับการพัฒนาอาจารย์ก็จะให้ความอนุเคราะห์พานักศึกษามาฝึกที่นี่แล้วเด็กเราก็จะได้รับการฝึกเพิ่มจากปกติด้วยการในการที่มาเป็นเคสให้พี่นักศึกษา
อืม
ค่ะ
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 โอเคเดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมห้องกายภาพแล้วเนาะ
โอเคค่ะ ชมกันต่อค่ะ
อืม
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยว คงต้องเริ่มไปทำการ์ด เนาะ
ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอลาอาจารย์เลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ไปแล้วนะเด็ก
สวัสดี
ค่ะเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปพบกับท่านผอกันนะคะ
อืม มีเรื่องราวจะถามท่านเยอะแยะเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวไปกันดี่กว่า
ใช
ไป
ไปพี่ชม
แฮมเหมือนยังไม่ตื่น
อีกละ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืม
วันนี้เรามีเรื่องจะถามอาจารย์
ค่
ครับ
มากมายเลยค่ะวันนี้มาจากรายการ
ะ
Mission of Star ค่ะอาจารย์ก็วันนี้จะพาน้องๆมาทำอะไรนะคะเชอ
ครับ
จะพาน้องๆมาทำการ์ดค่ะ
รี่
อ๋อครับครับ
ใช่ ทำการ์ดวันวาเลนไทน์
อืม
อืม
ค่ะ
เป็นโครงการที่เราจะ เอาการ์ดตัวนี้ไปส่งต่อความรักให้กับอีกหลายๆคนเป็นภารกิจของน้องๆทั้งสองคนค่ะ
ครับ ครับผมครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเนาะสิ่งที่เราอยากรู้คือที่นี่คืออาจารย์คะคือรับนักศึกษายังไงบ้างคะอาจารย์นักเรียน
<laughs> อ๋อเราจะรับ นักเรียนนะครับเด็กที่อยู่ตาม
ค่ะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือ ทางภาคใต้นะครับเพราะว่าโรงเรียนเราจะเป็นโรงเรียนเฉพาะความพิการ
ครับ
อื
คือทางด้านร่างกาย
ม
นะครับทางด้านร่างกายเนี่ยนะครับจะมีโรงเรียนอยู่ในประเทศไทยก็เพียงแค่3โรง
อืม
ก็คือศรีสังวาลนนทบุรี
อ๋อ
ศรีสังวาลขอนแก่นแล้วก็ศรีสังวาลเชียงใหม่
ก็จะ
นะครับที่มีประเภทนี้
อืม
ครับ
นะครับ แล้วทีนี้เราก็รับเด็กกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้นะครับโดยเราจากการสำรวจหรือการประชาสัมพันธ์ หรือการสืบค้นการค้นหาเพื่อ การมาช่วยในการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม
อื
นะครับระยะแรกเริ่มแล้วก็มาฝึก
ม
มาพัฒนา
อื
ครับ
ค่ะ
มค่ะ
การเรียนการสอนเป็นแบบยังไงบ้างล่ะคะ
เราสอนตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการนะก็คือหลักสูตรแกนกลาง นะครับกลุ่มที่เรียนได้เราก็จะ เรียนเหมือนกับโรงเรียนปกติทั่วไป
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เรียนไม่ได้นะครับมีความบกพร่องทางด้าน
ค่ะ
ร่างกายหรือมีการซ้อน ก็คือมีความพิการสอง สองประเภทอยู่ในตัวเขาเอง
อื
นะครับ
ม
ค่ะ
คืออาจจะเป็นร่างกายด้วยอาจจะเป็นสมองด้วยนะ
อืม
ครับสมองช้าหรืออาจจะเป็นพฤติกรรมและอารมณ์
อ๋อ อืมค่ะ
คือพฤติกรรมและอารมณ์นะครับปกติเขาจะ มีอารมณ์ขึ้นมาเขาก็จะไปของเขาเรื่อยไปนะครับหรือบางที
อืม
อืม
อาจจะเป็นสมาธิสั้น นะครับหรือบางคนก็เป็นปัญญาอ่อน
อื
เป็นปัญญาอ่อน
ม
นะครับ
ดิฉันคิดว่าดิฉันอาจจะต้องมาเรียนที่นี่
เอ๊ะชมพู่
แล้วก็
<laughs> รู้สึกว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมาเข้าข่ายทั้งหมดเลย
แล้ว กลุ่มนี้นะฮะเราก็จะพัฒนาในเรื่องของพัฒนาทางด้านร่างกายเข้าไปด้วย
ค่ะ
โดยพวกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดเล็กก็คือหมายความว่าเขาจะ
อืม
ไม่สามารถที่จะหยิบจับ
อ๋อ
อะไรพวกนี้ได้เหมือนคนปกติทั่วไป
ค่ะ
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็กล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็คือกลุ่มนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
กลุ่มนี้นะครับกลุ่มร่างกาย
ครับ
อืม
เราก็พัฒนา จากเราก็ยังมี ห้องกายภาพบำบัด
อื
ค่ะ
นะครับห้องกายภาพบำบัด
ม
เราโชคดีอย่างหนึ่งขอนแก่นเราเนี่ยนะครับมหาลัยขอนแก่น กลุ่มมหาลัยขอนแก่นก็จะมีนักศึกษากายภาพบำบัดใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ทันตะนะครับ
อืม
ก็คือมาดูแลในเรื่องของฟันนะครับคณะแพทยศาสตร์เขาก็จะมาดูแลในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอนามัย
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วก็โรงพยาบาล
ค่ะศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์ของเราเนี่ยโอ้ครับดีมากเลยนะครับ
อืม
โรงเรียนเราถือว่าโชคดี
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าโชคดีที่มี มหาลัยขอนแก่นแล้วก็โรงพยาบาลเนี่ยนะครับแล้วก็ท่านอธิการคุณหมอนะครับ
ค่ะ
ช่วยเหลือเราดีมากนะครับดีมาก
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะก็ถือว่า
ครับ
ครับ
เป็นความร่วมมือเนาะแต่ว่า